อยากลงทุนหุ้นแต่อ่านงบการเงินไม่เป็น สำหรับคลิปนี้ครับ ผมจะมาสอนวิธีการอ่านงบการเงินในเบื้องต้น เพื่อให้ท่านผู้ฟังเนี่ยสามารถเลือกหุ้นจากปัจจัยพื้นฐานได้ครับ และท้ายคลิปเนี่ยผมมีอัตราส่วนทางการเงิน ที่จะบอกว่าหุ้นตัวไหนครับกำลังอยู่ในช่วงที่กำไรจะเติบโตอย่างก้าวกระโดด พร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ ผมกรณ์ คณากร และนี่คือ Stock Addict Podcast รายการที่จะพาคุณเข้าสู่โลกของการลงทุน สำหรับคลิปนี้ครับ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการอ่านงบการเงินในเบื้องต้นครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น เจ็ด หัวข้อด้วยกัน ฟังแล้วอาจจะดูเยอะนะครับ แต่ว่าในแต่ละหัวข้อเนี่ยครับ จะเป็นเนื้อหาสั้นๆเท่านั้นเอง ไม่ได้ลงรายละเอียดลึกมาก และท้ายคลิปครับ ผมก็จะมาแชร์วิธีการมองหาหุ้นที่กำลังจะเติบโตครับ แต่ผมเนี่ยต้องขอเตือนไว้ก่อนนะครับ ตัวเลขที่ผมกำลังจะให้คุณผู้ชมเอาไปใช้เพื่อเลือกหุ้นเนี่ย มันจะเป็นตัวเลขที่บริษัทต่างๆเนี่ยครับ เขาปรุงแต่งมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของคุณผู้ฟังนะครับ ที่ต้องไปเช็คต่อว่าตัวเลขเหล่านี้ครับ ที่บริษัทมาแสดงให้เราดูเนี่ยมีความจริงมากน้อยแค่ไหน โดยเราเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ในส่วนของงบแสดงฐานะการเงิน งบกำไรขาดทุน และงบกระแสเงินสดครับ หรือว่าอาจจะไปอ่านรายงานประจำปีของบริษัทนั้นๆ เพื่อดูว่าสินทรัพย์ที่เพิ่มขึ้นลดลงต่างๆ เป็นสินทรัพย์ประเภทไหน เป็นที่ดิน เป็นของที่ไม่จำเป็น เป็นของที่มีประโยชน์หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของคุณผู้ฟังนะครับ ที่ต้องเข้าไปแกะรายละเอียดอีกครั้ง สำหรับที่ที่ใช้ดูงบการเงินนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บตลาดหลักทรัพย์เลยนะครับ และดูทางช่องขวามือข้างบนครับ จะมีช่องที่เขียนไว้ว่า Search Code ก็ใส่ตัวย่อของหุ้นเข้าไปได้เลย ก็จะมีหน้าต่างใหม่โผล่ขึ้นมาครับ ทีนี้ให้เรามองหาคำว่างบการเงินครับ คลิกเข้าไปแล้วจะมีหน้าตัวเลขแสดงออกมายาวเหยียดเลย ทีนี้เราก็มาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับ ก็คือสินทรัพย์รวมนั่นเองครับ ในส่วนของบริษัทเนี่ยที่เราควรจะลงทุนครับ ควรจะเป็นบริษัทที่มีสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ หรืออาจจะลดลงบ้างนิดหน่อย แต่การลดลงตรงนี้ครับ มันก็จะมีเหตุผล ทีนี้ครับ ในบริษัทที่สินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันหมายความว่าบริษัทเนี่ยครับนำเงินจากการลงทุนหรือว่าเงินจากการกู้ยืมก็แล้วแต่มาซื้อสินทรัพย์เพิ่มขึ้นครับ มันทำให้สินทรัพย์ตรงนี้เนี่ยเพิ่ม นั่นหมายความว่าบริษัทกำลังขยายตัวอยู่ครับ แต่การขยายนี้จะขยายไปในทิศทางที่ดี หรือทิศทางที่ไม่ดีก็เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องเข้าไปดูในงบแสดงฐานะการเงินครับ อาจจะเปิดดูของปีนี้ครับ เทียบกับของปีที่แล้วว่าส่วนไหนเพิ่มส่วนไหนลดจะได้เห็นชัดๆ หรือว่าอาจจะเปิดเข้าไปอ่านได้ที่ รายงานประจำปีของแต่ละบริษัทนะครับ ก็จะมีอธิบายไว้ว่าปีนี้สินทรัพย์เพิ่มขึ้นลดลงเท่าไหร่ เป็นอะไรบ้างที่เพิ่มขึ้นลดลง ในบางครั้งครับที่สินทรัพย์ของบริษัทลดลงเนี่ยก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องไม่ดีเสมอไปครับ ยกตัวอย่างเช่นว่าสินทรัพย์เนี่ยส่วนที่ลดลงคือลูกหนี้การค้า ลูกหนี้การค้าครับถือเป็นสินทรัพย์ของบริษัทเช่นกัน คำว่าลูกหนี้การค้าเนี่ยครับก็คือการที่กิจการอื่นหรือว่าผู้ที่ทำการซื้อขายกับบริษัทที่เราลงทุนเนี่ยเขามาเอาสินค้าของเราไปก่อนครับ แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวขอไปขายก่อนนะ ขายเสร็จแล้วจะเอาเงินกลับมาคืน แบบนี้ก็ถือว่าเขาเป็นลูกหนี้การค้าเราครับ ถ้าเกิดว่าในสินทรัพย์เนี่ยลูกหนี้การค้าลดลงก็ถือเป็นเรื่องดีใช่ไหมครับ เพราะว่าคนที่เอาสินค้าเราไปเนี่ยเขาจ่ายเป็นเงินกลับมาละ เลยทำให้สินค้าลดลง ส่วนบริษัทเองครับก็อาจจะเอาเงินสดเนี่ยไปลงทุนอย่างอื่นต่อ เลยทำให้สินทรัพย์ของบริษัทเนี่ยครับลดลงเล็กน้อย อันนี้ก็เป็นเรื่องดี หรือว่าในบางครั้งเนี่ยสินทรัพย์ที่ลดลงครับอาจจะเป็นเงินฝากที่บริษัทเนี่ยฝากไว้ และนำไปเปลี่ยนเป็นของอย่างอื่น หรือบริษัทเนี่ยอาจจะมีสินค้าคงเหลือเยอะมาก เช่นบริษัทขายไก่กระป๋องแบบนี้ครับ บริษัทอาจจะส่งออกไก่ไปเยอะ เลยทำให้สินทรัพย์ของบริษัทเนี่ยลดลงไปบ้าง อย่างนี้ก็ต้องไปดูนะครับว่าอะไรที่ลดลง บางครั้งเนี่ยสิ่งที่ลดลงก็คือสิ่งที่บริษัทมองแล้วว่าเป็นก้อนไขมันที่ติดอยู่กับตัวบริษัท ทำให้บริษัทเนี่ยไม่สามารถเดินไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็ว ได้อย่างเท่าทันโลก เลยทำให้บริษัทเนี่ยต้องตัดก้อนไขมันทิ้งออกไปบ้าง เพื่อทำให้กิจการเนี่ยสามารถเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วมากขึ้น เราก็ต้องไปดูครับว่าอะไรลดลง ส่วนที่สองครับคือส่วนของหนี้สิน เหมือนที่ผมพูดมาตลอดนะครับ ว่าหนี้สินเนี่ยจะลดลงหรือเพิ่มขึ้นก็ต้องไปดูเหตุผลครับ ว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น บางครั้งเนี่ยหนี้สินลดลงเพราะบริษัทเนี่ยทำกำไรได้ดีมาก เลยสามารถทำให้คืนหนี้กลับได้เร็ว ในบางครั้งเนี่ยครับบริษัทมองเห็นลู่ทางในการลงทุน ก็อาจจะทำให้บริษัทเนี่ยกู้เงินมาลงทุนต่อเรื่อยๆ เราก็ต้องไปเช็คดูครับว่าหนี้ที่มีเนี่ยเป็นหนี้ระยะสั้นหรือหนี้ระยะยาว ซึ่งหนี้สองประเภทนี้ครับระยะสั้นระยะยาวเนี่ยเทียบกันแล้วหนี้ระยะยาวดีกว่าระยะสั้นครับ เพราะว่าการเป็นหนี้ระยะสั้นเนี่ยมันหมายถึงว่าบริษัทครับกู้เงินมาแล้วต้องคืนกลับภายในหนึ่งปี คำว่าระยะสั้นหรือยาวจะดูที่ระยะเวลาครับ ถ้าสั้นกว่าหนึ่งปีเนี่ยจะถือเป็นระยะสั้นหมดเลย ส่วนถ้ายาวกว่าหนึ่งปีก็ถือเป็นหนี้สินระยะยาวครับ เวลาเรามาดูที่ตัวหนี้สินครับ สมมติว่าบริษัทเนี่ยแต่เดิมมีทรัพย์สิน หนึ่งร้อย มีหนี้อยู่ ยี่สิบ ถ้าปีถัดไปครับ บริษัทมีทรัพย์สินเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ และมีหนี้เพิ่มจาก ยี่สิบ มาเป็น สามสิบ ตัวเลขก็เห็นชัดๆอยู่แล้วใช่ไหมครับ ว่าทรัพย์สินเนี่ยเพิ่มมาถึง ยี่สิบ แต่หนี้สินเพิ่มมา สิบ แบบนี้ก็ถือว่าดีครับ เพราะว่าการที่ทรัพย์สินโตมากกว่าหนี้สินเนี่ยมันจะทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นโตเช่นกัน เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีนะครับในส่วนของผู้ถือหุ้น ทีนี้ครับหนี้เนี่ยเราก็ต้องไปดูเหมือนกันครับ ว่าหนี้เนี่ยเป็นหนี้ประเภทไหนบ้าง ถ้าเป็นหนี้ในส่วนของหนี้การค้านะครับ แบบนี้ถือว่าเป็นสิ่งดีครับ หนี้การค้าเนี่ยมันเป็นหนี้ที่โดยปกติแล้วจะไม่มีดอกเบี้ยครับ คือเราเนี่ยไปรับสินค้ามาจากที่อื่น แล้วบอกว่าขอสินค้ามาก่อนนะ เดี๋ยวขายได้เมื่อไหร่เนี่ยเอาเงินให้หรืออาจจะตกลงกันไว้ว่าขอสินค้ามาก่อนแล้วกัน เก้าสิบ วันเดี๋ยวเอาเงินกลับให้ แบบนี้ก็ถือเป็นสิ่งที่ดีครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะได้ไม่ต้องเอาเงินสดเนี่ยจ่ายไปทันทีทันใด เราเนี่ยจะได้มีเงินสดมาหมุนก่อน พอเราขายสินค้าได้แล้วก็ค่อยเอาหนี้คืนให้เขาครับ กำไรเราก็เก็บไว้เหมือนเดิม ทีนี้มาดูในส่วนของผู้ถือหุ้นครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยก็คือตัวที่สามในหน้างบการเงินนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าสินทรัพย์ของบริษัทแล้วเนี่ยครับแท้จริงแล้วเนี่ยมีที่เป็นของบริษัทจริงๆเนี่ยเท่าไหร่ หรือว่ามีที่เป็นของผู้ถือหุ้นจริงๆเนี่ยเท่าไหร่ หมายความว่าเอาสินทรัพย์ทั้งหมดครับลบด้วยหนี้สินจะกลายมาเป็นส่วนของผู้ถือหุ้นนั่นเอง ยามที่บริษัทปิดกิจการหรือบริษัทเนี่ยเจ๊งไปก็ต้องคืนหนี้ก่อน คืนหนี้เสร็จปุ๊บก็จะเหลือส่วนที่เป็นของผู้ถือหุ้นก็คือส่วนของผู้ลงทุนนั่นเองครับ ส่วนนี้นะครับถ้าจะให้ดีที่สุดคือต้องเพิ่มขึ้นตลอดครับ เพราะว่ามันเป็นตัวบอกระหว่างหนี้สินกับทรัพย์สินครับ ว่าอะไรเพิ่มเร็วกว่า เมื่อไหร่ที่ทรัพย์สินเพิ่มเร็วกว่าหนี้สินครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยจะลดลง ให้เห็นภาพชัดๆก็สมมุติว่ามีทรัพย์สิน หนึ่งร้อย ครับ หนี้สิน แปดสิบ ส่วนของผู้ถือหุ้นครับจะเป็น ยี่สิบ เมื่อไหร่ที่ทรัพย์สินเนี่ยสมมุตินะครับจาก หนึ่งร้อย โตเป็น สองร้อย เลย แต่หนี้สินเนี่ยจาก แปดสิบ ครับโตเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยจะเหลือแค่ สิบ จากปีที่แล้ว ยี่สิบ ปีนี้เหลือ สิบ นี่แหละครับ มันเป็นตัวบอกว่าทรัพย์สินกับหนี้สินอะไรเพิ่มเร็วกว่า ก็สามารถดูที่ส่วนของผู้ถือหุ้นได้เลยครับ ส่วนถัดมาครับ คือมูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้ว ตรงนี้เนี่ยควรให้เป็นตัวเลขที่อยู่นิ่งๆครับ ดีที่สุด เพราะว่ายิ่งตัวนี้โตเร็วเท่าไหร่ครับ มันหมายความว่ามีคนที่จะมาแบ่งกำไรของเราออกไปเยอะขึ้นนั่นเอง สมมุติให้เห็นภาพแบบนี้ครับ มีผู้ถือหุ้นทั้งหมด สิบ คน คนละ หนึ่ง หุ้น ทีนี้ครับบริษัทบอกว่าขอเพิ่มทุนหน่อยแล้วกัน เพิ่มสัก สิบ หุ้น เอาคนเนี่ยจากไหนไม่รู้ครับ มาถือหุ้นเพิ่มอีก สิบ คน เพราะบริษัทบอกว่าอยากได้เงินทุนมาลงทุนเพิ่ม แต่ไม่อยากกู้แบงก์ก็หาคนมาถือหุ้นเพิ่มแล้วกันเวลานี้ครับ มีผู้ถือหุ้นเนี่ย ยี่สิบ คน บริษัทได้กำไรมาก็ต้องแบ่งให้ ยี่สิบ คนถูกไหมครับ จากแต่เดิมเนี่ยมีแค่ สิบ คน นั่นหมายความว่ามูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วเนี่ยโตขึ้นเร็วเท่าไหร่ ก็จะทำให้ผู้ที่มาแบ่งกำไรของเราออกไปเนี่ยมีเยอะมากเท่านั้นครับ แต่ในบางครั้งเนี่ยการที่บริษัทเพิ่มทุนเนี่ยก็เป็นเรื่องดีนะครับ ถ้าบริษัทสามารถรักษาระดับของอัตรากำไรสุทธิให้เติบโตได้อยู่ตลอดผมอธิบายแบบนี้ครับ บริษัทเนี่ยมีผู้ถือหุ้น สิบ คน ได้เงินทุกปีเลยครับ ปีละ ห้า บาท นั่นหมายความว่าผู้ถือหุ้น สิบ คนนี้ครับ จะได้เงินกลับเนี่ยปีละ ห้าสิบ สตางค์ ทีนี้ครับ บริษัทบอกว่าอยากขยายธุรกิจเพิ่ม หาผู้ถือหุ้นเพิ่มอีกสัก สิบ บาทแล้วกัน สิบ คน คนละ หนึ่ง บาท บริษัทก็ไปหาผู้ถือหุ้นมาเพิ่ม กลายเป็นว่าตอนนี้ครับ มีผู้ถือหุ้นทั้งหมด ยี่สิบ คนแต่ด้วยเงิน สิบ บาทที่บริษัทไปเพิ่มทุนมานะครับ บริษัทสามารถทำกำไรรอบนี้สมมุติว่าบริษัททำได้ สิบ บาทเลยครับ นั่นหมายความว่าใน หนึ่ง ปีเนี่ยบริษัททำได้ปีละ สิบห้า บาท เอา สิบห้า บาทมาหาร ยี่สิบ ครับ ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือว่า เจ็ดสิบห้า สตางค์ จากแต่เดิมเห็นไหมครับว่าได้คนละ ห้าสิบ สตางค์ พอเพิ่มทุนแล้วกลายเป็นได้คนละ เจ็ดสิบห้า สตางค์ อย่างนี้ถือว่าเงินที่บริษัทเอามาเพิ่มทุนเนี่ยครับ บริษัทสามารถนำไปลงทุนแล้วได้ผลกำไรกลับมาเยอะกว่าเดิม ซึ่งเราสามารถดูว่าได้เยอะหรือได้น้อยนะครับ ดูจากอัตรากำไรสุทธิก็ได้ครับง่ายๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอัตรากำไรสุทธิเป็นกำไรที่รวมทุกสิ่งทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้วครับ ถ้าจะดูให้แน่ชัดจริงๆเนี่ยว่าเงินที่ได้มาจากการลงทุนเนี่ยครับแล้วได้เป็นผลตอบแทนกลับมาดีขึ้นไหม ให้เราไปดูที่กระแสเงินสดจากการดำเนินงานครับ จะเป็นตัวบอกว่าบริษัทเนี่ยทำธุรกิจหลักได้เงินเพิ่มมากน้อยแค่ไหน ส่วนถัดมาครับคือรายได้รวม รายได้รวมครับแน่นอนว่าควรจะโตขึ้น แต่ในบางครั้งเนี่ยครับรายได้รวมอาจจะลดลงบ้าง เพราะว่ายอดขายของบริษัทเนี่ยอาจจะตกลงซึ่งการที่ยอดขายตกลงครับ นักลงทุนอย่างเราเนี่ยก็ต้องวิเคราะห์ให้ดีครับ ว่าเกิดจากภาวะเศรษฐกิจโลกมันถดถอย หรือว่าเกิดจากการที่ตัวธุรกิจเองครับ ที่คนเนี่ยเริ่มชอบสินค้าประเภทนี้น้อยลง เลยทำให้ยอดขายเนี่ยตก พอยอดขายตกรายได้รวมก็จะตกตามครับ บางครั้งเนี่ยรายได้รวมเนี่ยอาจจะไม่ได้ตก เพราะว่ายอดขายลดนะครับ แต่ตกเพราะว่าต้นทุนของสินค้าเนี่ยเพิ่มขึ้นเช่น อาจจะเป็นขายไก่แล้วกัน ไก่เนี่ยราคาเพิ่มขึ้นในปีนี้ ก็จะทำให้รายได้รวมตกลงได้เช่นกันครับ เวลาเราดูรายได้รวมครับ เราต้องดูกำไรสุทธิประกอบไปด้วย ก็บรรทัดถัดไปเลยครับ กำไรสุทธิเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่า เงินที่มาถึงมือบริษัทจริงๆแล้วเนี่ยครับเป็นเท่าไหร่ ทางบัญชีเนี่ยครับ รายได้รวมเนี่ยก็คือผลประกอบการทั้งหมดเลยครับ จากการที่บริษัทหนึ่งเนี่ยดำเนินธุรกิจมา ก็ดูว่ารายได้ในแต่ละปีเนี่ยเป็นเท่าไหร่ แต่ว่ารายได้นี้ครับยังไม่ได้หักค่าสินค้า ค่าบริการ ค่าบริหาร ค่าใช้จ่ายต่างๆออกไปยังไม่ได้หักเลย โดยตัวที่หักออกไปแล้วเนี่ยแล้วเป็นเงินของบริษัทจริงๆ คือส่วนของกำไรสุทธิครับ ดังนั้นเนี่ยหากบริษัทที่มีรายได้รวมเนี่ยโตขึ้นครับ แต่กำไรสุทธิเนี่ยโตเร็วกว่า แบบนี้ถือเป็นสัญญาณดีครับ ว่าบริษัทเนี่ยเริ่มสามารถควบคุมกิจการได้ดีขึ้น อาจจะเป็นต้นทุนที่ลดลง ค่าใช้จ่ายการบริหารบริการต่างๆ อาจจะลดลง ตรงนี้ครับ เราก็ต้องไปดูว่าส่วนไหนที่ลดลง ซึ่งเราสามารถดูได้จากงบกำไรขาดทุนครับ เราอาจจะเปิด สอง ปีนะครับ เทียบกัน เราก็จะเห็นได้ชัดขึ้นว่าโอเคละ ปีนี้ราคาต้นทุนสินค้าเนี่ยลดลง หากเราอยากรู้ว่าทำไมราคาต้นทุนสินค้าลดลงครับ เราอาจจะอ่านในงบรายงานประจำปีของบริษัทก็จะมีบอกไว้ หรือหากเราคิดว่าไอเนี่ยเป็นสิ่งที่บริษัทอยากให้เรารู้ แต่เราเนี่ยอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ เราก็อาจจะสามารถสืบค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น Google หรือว่าช่องทางข่าวสารอื่นๆนะครับ ต้องพยายามนะครับ ตั้งคำถามอยู่ตลอดว่าทำไมกำไรสุทธิเนี่ยถึงโตเร็วกว่ารายได้ และจะเป็นอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหน การตั้งคำถามเนี่ยจะช่วยเราได้เยอะมากๆเลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับช่วงแรกก็เข้าสู่ช่วงท้ายที่เป็นของแถมกันเลยแล้วกันนะครับ โดยในส่วนของคลิปนี้ครับ เราจะมาพูดกันถึงอัตราส่วนทางการเงินอีกสองตัวที่เรียกว่า EBIT และ EBITDA เจ้า EBIT นะครับ เราเคยคุยกันไปแล้วเนาะในคลิปก่อนหน้านี้ ก็คือกำไรก่อนดอกเบี้ยและภาษี หรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือ earning before interest and tax ซึ่งในตอนก่อนหน้านี้นะครับ ผมเนี่ยได้ยกตัวอย่างหุ้นตัวหนึ่งไป ที่จ่ายภาษีสูงมาก จ่ายภาษีเนี่ยเป็นหนึ่งเท่าของกำไรในปัจจุบัน นั่นหมายความว่าวันไหนครับที่บริษัทใช้หนี้จนหมดแล้วเนี่ยกำไรของบริษัทจะโตเป็นสองเท่า เราก็สามารถมาดูได้จากค่า EBIT ของบริษัทนั่นเองครับ ทีนี้ครับเรามาดูในส่วนของ EBITDA EBITDA เนี่ยเหมือนกับ EBIT เลย เพิ่มมาแค่คำว่า D A หรือ ดี เอ ซึ่งย่อมาจาก depreciation และ amortization Depreciation ครับ แปลว่าค่าเสื่อมราคา ส่วน Amortization แปลว่าค่าตัดจำหน่าย ในแง่ของการลงทุนแล้วเนี่ยครับ เวลาที่เราลงทุนอะไรไปเนี่ย ในงบการเงินครับ เขาจะไม่บันทึกลงไปเป็นตัวเลขครั้งเดียว เพราะมันจะทำให้งบการเงินเนี่ยอ่านแล้วไม่เข้าใจ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพแบบนี้ครับ สมมุติว่าผมเนี่ยซื้อตึกมาหนึ่งตึก เจ้าตึกนี้เนี่ยครับสามารถผลิตเงินให้ผมได้ปีละ หนึ่งแสน โดยผมเนี่ยซื้อเจ้าตึกนี้มา หนึ่งล้าน นั่นหมายความว่าในงบกำไรขาดทุนของปีนี้ครับ จะมีการบันทึกไว้ว่าผมเนี่ยจ่ายเงินไป หนึ่งล้าน เพื่อ สร้างผลตอบแทนแค่ หนึ่งแสน ซึ่งมันจะทำให้งบกำไรขาดทุนของผมเนี่ยติดลบถึง เก้าแสน ด้วยกัน แล้วหากคุณผู้ฟังเนี่ยเป็นผู้ลงทุน อยากลงทุนในบริษัทที่งบกำไรขาดทุนติดลบ เก้าแสน หรือเปล่าครับ คงไม่ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเป็นปีถัดไปเนี่ยที่ผมลงทุนไปละ เก้าแสน ปีถัดไปครับ หมายความว่าผมจะได้ หนึ่งแสน จากเจ้าตึกนี้ โดยที่ผมเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลย ก็จะทำให้งบกำไรขาดทุนของผมเนี่ยกำไร หนึ่งแสน ปีที่แล้วขาดทุน เก้าแสน ปีนี้กำไร หนึ่งแสน ครับ งบกำไรขาดทุนเนี่ยจะผันผวนมากๆ จะทำให้นักลงทุนเนี่ยไม่สามารถเข้าใจได้อย่างแท้จริง จึงมีการคิดตัวเลขที่เรียกว่าค่าเสื่อมราคาออกมาครับ หน้าที่ของค่าเสื่อมราคาตัวนี้ครับ คือเอาเจ้าตึกนี้เนี่ยมาประเมินดูว่าผมจะใช้ได้กี่ปี สมมุติว่าผมประเมินแล้วครับว่าตึกนี้เนี่ยผมจะใช้ไปได้อีก ยี่สิบ ปี ก็จะเอา หนึ่งล้านครับมาหาร ยี่สิบ นั่นหมายความว่าผมลงทุนไปกับตึกนี้จริงๆแล้วปีละ ห้าหมื่น ครับ ในงบกำไรขาดทุนครับ ก็จะบันทึกเป็นค่าเสื่อมราคา ห้าหมื่น และกำไรครับอีก ห้าหมื่น นั่นหมายความว่าในทุกๆปีที่ผมลงทุนไปครับ ผมก็จะได้กำไร ห้าหมื่น พอครบ ยี่สิบ ปี ค่าเสื่อมราคาตรงนี้ก็จะหมดไป ผมอาจจะต้องไปคำนวณดูว่าตึกนี้เนี่ยที่ประเมินมาว่าใช้ได้อีก ยี่สิบ ปีครับ ยังใช้ต่อไปได้หรือเปล่า ถ้ายังใช้ต่อไปได้ก็จะทำให้ผมเนี่ยมีกำไรกระโดดมาที่ หนึ่งแสน เลยทีเดียว ส่วนค่าตัดจำหน่ายครับ ก็เหมือนกับค่าเสื่อมราคาเลย ต่างกันแค่ค่าตัดจำหน่ายเนี่ยครับ ใช้กับสินทรัพย์ที่จับต้องไม่ได้ เช่นพวกลิขสิทธิ์ต่างๆนั่นเอง เหมือนว่าเราซื้อลิขสิทธิ์มา สิบ ปีครับ จ่ายไป หนึ่งแสน ก็ หนึ่งแสน เนี่ยมาหาร สิบ ก็ตกปีละ หนึ่งหมื่น พูดง่ายๆค่าลิขสิทธิ์ที่เป็นค่าตัดจำหน่ายเนี่ยครับ ก็ไม่ได้ต่างกันเลยกับค่าเสื่อมราคา แค่เป็นสินทรัพย์ที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้เท่านั้นเองครับ ทีนี้ครับย้อนกลับมาว่าเจ้าค่าเสื่อมราคาและค่าตัดจำหน่ายเนี่ยถามว่าเป็นเงินที่เราจ่ายออกไปจริงๆหรือเปล่าครับไอ้ปีละ ห้าหมื่น เนี่ยเราไม่ได้จ่ายไปจริงๆถูกไหมครับแค่บันทึกเข้ามาในงบกำไรขาดทุนเพื่อให้เห็นว่าการลงทุนของเราเนี่ยมีผลเป็นบวกหรือเป็นลบแค่นั้นเองแต่ตัวเงิน ห้าหมื่น นี้ไม่ได้จ่ายออกไปจริงๆนะครับซึ่งเงินหนึ่งล้านเนี่ยเราจ่ายออกไปแล้วครับในครั้งแรกเจ้าเงินหนึ่งล้านนี้สามารถดูได้จากงบกระแสเงินสดการลงทุนครับจะมีบอกไว้อยู่ว่าจ่ายไปเท่าไหร่จ่ายไปกับค่าอะไรบ้างส่วนค่าเสื่อมราคาเนี่ยเป็นเงินที่ไม่ได้จ่ายจริงๆนั่นหมายความว่าเวลาที่บริษัทได้กำไรมาครับต้องบวกค่าเสื่อมราคาและค่าตัดจำหน่ายด้วยถึงจะรู้ว่าเงินสดในมือบริษัทเนี่ยจริงๆแล้วมีเท่าไหร่ฟังมาถึงตรงนี้ทุกคนก็คงเข้าใจค่าเสื่อมราคาและค่าตัดจำหน่ายแล้วใช่ไหมครับการที่ตัวเลขนี้โตครับมันหมายความว่าบริษัทเนี่ยกำลังลงทุนอย่างหนักหน่วงนั่นเองและเมื่อไหร่ที่ถึงช่วงคืนทุนของบริษัทครับบริษัทเนี่ยจะมีกำไรโตแบบกระโดดมากพูดง่ายๆว่าจากกำไรที่เราเห็นอยู่ในงบของงบการเงินเนี่ยที่เป็นกำไรสุทธิครับเราสามารถเอา EBITDA เนี่ยมาใช้แทนได้เลยแค่เอา EBITDA ไปลบภาษีก่อนที่เหลือก็เป็นดอกเบี้ยค่าเสื่อมราคาและค่าตัดจำหน่ายซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นเงินที่บริษัทจะได้กลับคืนมาในท้ายที่สุดนั่นเองครับ ดังนั้นครับขอสรุปแบบนี้ครับว่าบริษัทที่มีค่า EBIT หรือ EBITDA เนี่ยเติบโตขึ้นเป็นอย่างมากมันหมายความว่าบริษัทครับอยู่ในช่วงของการลงทุนเมื่อไหร่ที่ช่วงลงทุนผ่านพ้นไปนะครับกำไรของบริษัทเนี่ยก็จะโตมากแต่หากเพื่อนๆนะครับอยากรู้ว่า EBITDA ของบริษัทเนี่ยโตจริงหรือเปล่าง่ายมากเลยครับเอา EBITDA ลบกำไรสุทธิเลยครับเพื่อเป็นการพิสูจน์ผมเลยไปลองดูสองบริษัทมาเป็นบริษัทที่ผ่านพ้นช่วงลงทุนไปแล้วครับกับบริษัทที่ลงทุนหนักมากเจ้าบริษัทที่ลงทุนผ่านพ้นไปแล้วครับมีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยล้านมี EBITDA อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เห็นไหมครับว่าส่วนต่างเนี่ยไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำในขณะที่ส่วนต่าง สองร้อย ล้านตรงนี้ครับเป็นค่าภาษีเนี่ยสักหนึ่งร้อยล้านแล้วทำให้เห็นได้ชัดมากว่ากำไรสุทธิกับ EBITDA เนี่ยต่างกันนิดเดียวในขณะที่บริษัทที่กำลังลงทุนหนักครับมีกำไรสุทธิเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าล้านเกือบ หกพัน ล้านครับแล้วมี EBITDA อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านครับเห็นไหมครับว่าบริษัทเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่ลงทุนหนักมากเมื่อไหร่ที่ EBITDA จ่ายออกไปหมดคิดดูสิครับกำไรสุทธิโตจาก หกพัน ล้านเป็นหมื่นล้านเกือบเท่าตัวเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่ผมเอามาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้สำหรับช่วงนี้นะครับผมรู้สึกว่าแชร์ลูกโซ่เนี่ยระบาดหนักมากโดยเฉพาะในกลุ่มของผู้ลงทุนเองก็หวังว่าทุกคนนะครับจะไม่โดนความโลภบังตาอย่าให้ความโลภเนี่ยมาบังตาทำให้เรากลัวเสียโอกาสจงกลัวที่จะเสียเงินต้นของเรานะครับเพราะเงินต้นของทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าหามาด้วยความยากลำบากก็รักษาเงินต้นไว้ให้ดีนะครับหากใครที่ฟังจนถึงตรงนี้นะครับก็รบกวนคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าเจอแชร์ลูกโซ่บ้างไหมเจอเยอะแค่ไหนเจอประเภทไหนนะครับผมเนี่ยหากว่าเพื่อนๆเจอกันหลายคนคลิปหน้าผมอาจจะทำคลิปพูดถึงในเรื่องของแชร์ลูกโซ่ว่าเราเนี่ยจะมีวิธีแยกแยะแชร์ลูกโซ่ได้อย่างไร แต่หากในกลุ่มท่านผู้ฟังของผมเนี่ยไม่ได้เจอแชร์ลูกโซ่กันมาก็อาจจะไม่พูดถึงนะครับก็ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งนะครับที่อยู่ฟัง Stock Addict Podcast จนจบการลงทุนมีความเสี่ยงแต่เราเลี่ยงการลงทุนไม่ได้นะครับสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ